กำลังเป็นกระแสของที่จะบริจาคช่วยน้ำท่วมในลาวนี่ไม่โปร่งใส มีเจ้าหน้าที่รัฐบางคน สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา 4 ทุ่มครึ่ง ทางเมืองไทยเมืองลาวก็ประมาณเกือบๆ เที่ยง ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว รวมทั้ง FC พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง มีความคิดเห็นจั่งใดจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง FC ใน สปป.ลาวเนี่ย หรือว่าพี่น้องคนใน สปป.ลาวเนี่ย ส่งข้อมูลเข้ามาหลังบ้านนะครับ ให้นำเสนอประเด็นเรื่องนี้หน่อยนะครับ ตอนนี้ครับเรื่องของที่บริจาคให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมเนี่ย เริ่มจะไม่โปร่งใส มีคนลาวหลายๆ คนนี่ก็เริ่มโพสต์ลง เนื่องจากว่าประชาชนเนี่ยไปรับของบริจาคแล้วเขาไม่ได้ คือเจ้าหน้าที่ใน สปป.ลาวเนี่ย บางคนเนี่ยประชาชนเขาสงสัยเนาะ เขามีการโพสต์ เดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ อันนี้ก็เป็นเพจข่าวสดก็ลงไปนะครับ ของที่บริจาคไม่เอาไปแจกประชาชน เอาไปเก็บไว้ เก็บไว้ในโกดัง บอกว่ามีคนจองแล้ว เจ้าหน้าที่จะเอาไปแจกเอง มีคนจองแล้ว ประชาชนไปก็ไม่ได้นะครับ มันผิดสังเกตนะครับทุกคน ประชาชนเขาก็เลยอยากรู้ว่าทำไมไปรับของแล้วไม่ได้ ใครจองไว้ คือใครจอง จะเอาไปแจกที่ไหน ทำไมเอาไปแล้วไม่แจกเลยนะครับ เงินที่บริจาคนะครับทุกคน อย่างเช่นหนุ่มวินเนี่ย อินฟลูเอนเซอร์ดังคนลาวเนี่ย พ่อค้าวินเนี่ยก็บริจาคเงิน 100 ล้านกีบ ช่วยหลวงน้ำทา แล้วก็บริษัทต่างๆ นะครับ ที่บริจาค กลุ่มบริษัทสามเหลี่ยมทองคำเนี่ยก็ 6,800 ล้านกีบนะครับ มีหลายบริษัทเริ่มบริจาคช่วยเหลือน้ำท่วมใน สปป.ลาว เรื่องการโปร่งใสนี่ก็สำคัญนะครับทุกคน ผมไม่เข้าใจนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นเนาะ เคยเห็นข่าวไหม น้ำท่วมเขื่อนแตกที่เซเปียนเซน้ำน้อย ตอนน้ำท่วมเนี่ยคือเงินที่บริจาคนะครับ ทั้งในและต่างประเทศ หลั่งไหลเข้าไปช่วยเขื่อนแตกในลาว ผ่านมา 3-4 ปีเนี่ย เจ้าหน้าที่รัฐใน สปป.ลาวเนี่ย ถูกจับติดคุก ศาลตัดสินจำคุกตลอดชีวิตก็มี 10 ปีก็มี มีแต่เจ้าหน้าที่รัฐหมดเลย โกงเงินบริจาค เงินที่เขาไปช่วยนะครับ โกง โห ไปดูในข่าวลาวนะครับ 30 ล้านบาท 40 ล้านบาท เงินที่เขาบริจาคให้ไปสร้างบ้าน ให้กับผู้ประสบภัยคือบ้านมันโดนพัด ไม่มีบ้านไม่มีที่อยู่ละ เงินเขาให้ไปสร้างกลับกลายเป็นไปยักยอกนะครับ มีแต่เจ้าหน้าที่รัฐหมดเลย ติดคุกกันเต็มหมดนะครับตอนนี้ติดคุก มาปีนี้ซ้ำซากอีกแล้ว เรื่องเงินบริจาค เรื่องของบริจาคเนี่ย ทำไมไม่รู้สึกสงสารประชาชนคนในประเทศเลยล่ะครับ เขาต้องการความช่วยเหลือ กับหาโอกาส เวลาที่ประชาชนเดือดร้อนเนี่ยอย่างของที่เอามาขังไว้นี่นะครับเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะ ประชาชนหลายคนโพสต์ลงมานะครับ ตอนนี้ข่าวสดเขาลงนะครับ นี่คือเครื่องที่ประชาชนจะนำสิ่งของที่ประชาชนจะนำไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมอยู่แขวงหลวงน้ำทา มีบางกลุ่มคนมีตำรวจบางกลุ่ม บ่ให้ ไม่แจกของมีตำรวจบางกลุ่มไม่แจกของ เอาของกักของไว้ ตุนของไว้จะไปแจกเอง เรื่องนี้มันมีอะไรแอบแฝงนะครับอย่างของที่เห็นนี่แหละครับทุกคนทั้งน้ำทั้งเสื้อผ้านะครับ แล้วก็มีอีก โพสต์หนึ่งนะครับนี่ก็ประชาชนในสปป.ลาว เขามีการโพสต์ลงเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับ เขาบอกว่าเครื่องของบริจาคยังไม่โปร่งใสแล้วเงินแล้วคิดว่าเงินที่บริจาคจะไปถึงมือประชาชนเหรอ นะครับอันนี้ก็น่าคิดนะครับ แล้วก็อีกข้อความหนึ่งนะครับมีการโพสต์ลงอันนี้เขาโพสต์เขามีโปรไฟล์นะเขาเปิดหน้าเปิดตาโพสต์เลยนะล่าสุดไปเอาเครื่องบริจาคไปเอาของบริจาค ไปเอาอันไหนก็ไม่ได้บอกว่ามีเจ้าของจองแล้วมีเจ้าของจองแล้ว ตกลงนี่ให้เอาตัวไหนนะครับ ตำรวจเจ้าหน้าที่บอกว่ามีคนจองแล้ว ประชาชนก็ไม่ได้ นี่แหละคือ สาเหตุนะครับ เจ้าหน้าที่รัฐในสปป.ลาวคนที่ดีๆก็มี แต่คนที่ฉวยโอกาสตอนวิกฤตเนี่ยพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเนี่ย มันก็น่าด่านะเอาจริงๆนะครับ มันน่าเอามา เปิดโปงเอามาแฉให้กับพี่น้องประชาชนเห็นหน้าตามันหน่อยนะครับ ทำไมต้องทำกับประชาชนอย่างนั้นนะ ของบริจาคก็รีบเอาไปแจกเลยจะเอาไปเก็บไว้ทำไมจะไปแจกตอนไหนรอน้ำลดค่อยแจกเหรอ หรือว่าเอาไปขายต่อ นะครับ อย่าให้มันมีข่าวแบบนี้เลยคนที่เขาบริจาคไปแล้วมันเสียศรัทธาเข้าใจไหม เขาไม่เชื่อถ้ามีข่าวแบบนี้แหละคนที่บริจาคไปมันเสียความรู้สึก นะครับบรรดาอินฟลูเอนเซอร์แม่ค้าออนไลน์ในสปป.ลาวเขาก็ไปหาเก็บเงินบริจาค จากพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ แล้วให้มันมีข่าวแบบนี้มาแล้วมันรู้สึกว่า ศรัทธามันเสื่อมนะ อย่าให้มันมีข่าวไปนอกประเทศเลย ตอนนี้มีคนลาวในต่างประเทศนี่ ในอเมริกา ในแคนาดาเนี่ย สมทบเงินกันน่ะ ช่วยกันคนละ 100 ดอล 200 ดอล 300 ดอลนะครับ ส่งไปช่วยพี่น้องทางหลวงน้ำทา แล้วมีข่าวแบบนี้ออกมาเนี่ย คิดว่าคนยังจะอยากจะบริจาคอีกไหมนะครับ เพราะว่าคนลาวในต่างประเทศเนี่ย คือเขามีบทเรียนไง บทเรียนก็คือว่าเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยแตกที่อัตตปือเนี่ย หลังจากเขื่อนแตกนะครับ น้ำลด มีข่าวออกมาใน สปป.ลาวครับ มีการโกง 30-40 ล้านบาท 40 ล้านบาท พนักงานถูกจับกันเต็มหมดเลย นี่ไง แล้วใครเขาจะกล้าบริจาคให้ มันไม่ถึงมือประชาชน ถ้ามันถึงมือประชาชนจริงๆ ใน สปป.ลาวนะ โอเค คนมันก็โอเคนะ ทำบุญ ถูกต้องไหมครับ คนที่ลำบาก ช่วยเหลือกันได้ คนละ 100 ดอล 200 ดอล มันก็ช่วยกันได้ เงิน 100 ดอลไม่ได้เยอะนะครับ ที่เมืองนอกครับ ทำงานวันหนึ่ง 100 กว่าดอลนะครับ วันหนึ่ง 160 ดอลขั้นต่ำแล้วนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ผมเลยบอกว่าเรื่องการโปร่งใสเนี่ย ความโปร่งใสในลาวเนี่ย มันตรวจสอบไม่ได้ ไม่ว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย เขาไม่รู้หรอกว่าประเทศไหนช่วยเหลือลาวบ้าง คนลาวในประเทศไหนบ้าง โอนเงินไปช่วยบ้าง แล้วมันมีคนแบบเนี้ย อันนี้ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ลาวทั้งหมดนะครับ เป็นบางกลุ่มเนี่ย มีนิสัยความคิดแบบนี้ เลิกนะครับ ส่งของให้เป็นถึงมือประชาชนจะดีกว่านะครับทุกคน ท่านไหนที่เข้ามารับชมฝากกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับ สบายดี สวัสดีครับ